ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามข้อตกลง ครั้งที่สอง ผู้ขอรับการประเมิน นางฐิติมาภรณ์ สมบัติบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี นาฏศิลป์ไทย เกียรตินิยมอันดับสอง ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครั้งแรก โรงเรียนบ้านไร่พัฒนา อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาสี ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านนาสี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียน หกสิบเจ็ด คน จำนวนบุคลากรรวมผู้บริหาร แปด คน วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขบนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดการบริหารจัดการสถานศึกษา ดับเบิลยู Smart Model Win Smile Mindset Academic Reformation Team ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการรวมพลังของทุกฝ่ายที่มีความเชื่อและทัศนคติที่ดี เชื่อว่านักเรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้และมีเป้าหมายเดียวกันคือคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาสีมีขั้นตอนการดำเนินงานบริหารในรูปแบบ พี ดี ซี เอ เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพ ครบวงจร และมีสัมฤทธิผลตามองค์ประกอบทั้ง ห้า องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต หนึ่งจุดสาม การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ หนึ่งจุดสี่ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หนึ่งจุดห้า การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดหก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการศึกษา สองจุดหนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษาและบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ สองจุดสอง การบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพโดยเน้นการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม
What grade do you study in?
สองจุดสี่ การบริหารกิจการผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์
ฮึมลองดูสิหาก
สองจุดห้า การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน สามจุดสอง นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สามจุดสาม สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต สามจุดสี่ สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแล ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ห้าจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพและการศึกษา ห้าจุดสาม การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ห้าจุดสี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพจากการนำความรู้ สนองต่อนโยบาย เรียนดีมีความสุข สอง ด้านครูและบุคลากรในโรงเรียน ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพ ได้รับการส่งเสริม สนับสนุนให้มีการพัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพที่สูงขึ้น สาม ด้านสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาด้านกายภาพ อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ตามนโยบาย โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม ห้องน้ำสะอาด และสุขาดีมีสุข
สุขาดี มีความสุข
ในการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามข้อตกลงในครั้งนี้ ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณผู้ประเมิน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากร ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน องค์กรชุมชน องค์กรศาสนา ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ